รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เข้มข้น คนคลักไปกับรายการคนหัวกะทิ
เมื่อก่อนนี้ลำบากหลาย ลำบากแรง จนมาฮอดมื้อนี้บ่คิดว่าเจ้าของสิหลุดพ้นจากหนี้จากสิน จนมีเงินเหลือเก็บมาจากน้ำพักน้ำแรงของเจ้าของจากการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของตัวเอง
เมื่อก่อนนี้หากพูดถึงจังหวัดกาฬสินธุ์ผู้คนจะนึกถึงจังหวัดทางภาคอีสานที่เผชิญกับภัยแล้ง ผืนดินแยกแตกระแหงและห่างไกลความเจริญ และก็ติดอันดับจังหวัดที่ประสบปัญหาความยากจนเรื้อรังติดต่อกันมากกว่า 5 ปี แต่ตอนนี้ภาพความแร้นแค้นลำเค็ญของจังหวัดกาฬสินธุ์เปลี่ยนไปแล้วครับ โดยอานุภาพของพลังความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งภาคราชการ เอกชน ประชาสังคม และประชาชนชาวกาฬสินธุ์ร่วมกับแรงหนุนเสริมจากหน่วยบริหารและจัดการทุน ด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ หรือบพท.ที่เข้ามาจับมือกับมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์หลอมรวมเป็นกลไกหลักในการขับเคลื่อนโมเดลกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ซึ่งถูกจุดประกายขึ้นโดยอดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์นายไกรสรกองฉลาดโดยนำร่องดำเนินการที่อำเภอนามนด้วยโครงการปลูกผักแก้จนเปลี่ยนดินแล้งเป็นความเขียวขจีของพืชผักอินทรีย์ฟังแค่ชื่อก็ร้องว้าวแล้วไหมล่ะแต่จะว้าวว้าวว้าวแค่ไหนติดตามรายการคนหัวกะทิของเราวันนี้ได้เลยกับโครงการวิจัยปลูกผักแก้จน
แต่ก่อนนี้โอ้ยไม่รู้จะใช้หนี้ยังไง ครอบครัวมีคนเยอะรายได้น้อย ปัจจุบันนี้เข้ามาอยู่ในกลุ่มแปลงผักปลอดภัยดงสว่างจันเจริญ ก็หลุดพ้นจากครัวเรือนยากจนแล้วค่ะ รายได้นะคะก็เปลี่ยนแปลงเยอะค่ะ อยากใช้หนี้ก็ได้ใช้หนี้มีตังค์ให้ลูกไปโรงเรียน จากเดิมนะคะ เป็นหนี้อยู่ 8,000 นะคะ ตอนนี้มีเงินออมแล้วประมาณ10,000 กว่าบาท เงินออมของเราส่วนใหญ่จะมาจากภาคการเกษตรนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่เริ่มเข้าร่วมโครงการจากทางมหาวิทยาลัย ก็ทำให้ครอบครัวของพี่ดีขึ้น สถานะการเงินก็ดีขึ้น จากเราที่ไม่มีเงินใช้หนี้จากที่เราไม่เคยได้ออมสักบาท เราก็มีก็เลยทำให้เราหลุดพ้นจากความยากจน ก็ต้องขอบคุณโครงการที่ทางมหาวิทยาลัยทำมาให้ เพื่อให้เราหลุดพ้นความยากจน
เนื่องจากทีมวิจัยของเราได้ลงมาคุยกับพ่อพ่อแม่แม่ที่แปลงของบ้านลงสว่างจันเจริญ เราก็เห็นตัวช่องว่างที่จะนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเข้ามาช่วยเติมเต็มนะครับสำคัญเลยในการทำแปลงผักที่ดงสว่างนี่ก็คือเรื่องของน้ำกับดินเนี่ยต้องรู้ก่อน ช่วงแรกที่เราลงมาเราก็พบว่าดินเนี่ยมันอาจจะต้องมีการตรวจสอบก็พาชาวบ้านเนี่ยแหละครับในการเก็บตัวอย่างดินนะครับในแต่ละจุดในแต่ละแปลงแล้วก็เอามารวบรวมกัน แล้วก็ตรวจสอบคุณสมบัติของดิน ซึ่งชาวบ้านก็จะได้เรียนรู้วิธีการเก็บดิน ตรวจดิน แล้วก็วิเคราะห์ว่าดินของเราเนี่ยมันมีความเหมาะสมไหมถ้าไม่เหมาะเราจะปรับปรุงยังไง มันก็เป็นเรื่องยากที่เราจะทำให้คนรุ่นเก่าเนี่ยยอมรับวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ ช่วงแรกๆก็อาจจะมีเห็นด้วยไม่เห็นด้วย พอเราทำไปแล้วแล้วมันเห็นผล ชาวบ้านก็เริ่มให้ความไว้วางใจในทางของวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมากขึ้นนะครับ การบริหารจัดการแปลงความรู้เดิมเนี่ยเขาจะปลูกพืชชนิดเดิมๆซ้ำๆพวกโรคแมลงมันก็จะตามมา พอเราเข้ามาพูดคุยกับกลุ่มเกษตรกรกลุ่มชาวบ้านของเราเนี่ยเราว่าการปลูกพืชเนี่ยมันน่าจะสลับกันครับแล้วก็มีปฏิทินการปลูกในแต่ละช่วงเดือนช่วงฤดูเนี่ย ถ้าเราปลูกสลับไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะลดการเสียหายจากโรคและแมลงได้นะครับการผสมผสานระหว่างวิทยาศาสตร์สมัยใหม่กับประสบการณ์ของเกษตรกรหรือว่าของพ่อของแม่เนี่ยถ้าเราประสานกันได้มันจะทำให้ประสิทธิภาพของการบริหารจัดการแปลงหรือว่าการดำเนินงานนี่มันสูงขึ้นครับ ในส่วนของเครือข่ายของมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เราโชคดีนะครับเราเป็นมหาวิทยาลัยในพื้นที่แล้วก็มีเครือข่ายทั้งสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยสำนักงานเกษตรจังหวัดกาฬสินธุ์สำนักงานเกษตรอำเภอกรมวิชาการเกษตรกรมพัฒนาที่ดินก็จะเป็นเครือข่ายที่ช่วยกันนำวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเข้ามาคอยช่วยเหลือกันในการขับเคลื่อนแปลงของเกษตรกรนะครับ
คนจนในหมู่บ้านเราก็ไม่มีที่ดินทำกินก็ไปรับจ้างทั่วไปเสร็จแล้วมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์มาสำรวจว่าคนจนในหมู่บ้านมีอาชีพมีการงานทำไหมครับสำรวจแล้วก็ไม่มีงานทำกันผมก็เลยปรึกษากับพระอาจารย์ที่วัดเนี่ยตอนแรกเนาะก็ไม่มีใครอยากทำหรอกไม่เชื่อว่าจะทำได้ก็เลยชวนพระอาจารย์มาแผ้วถางแล้วก็ชวนแม่ออกที่มาวัดนะทำดูที่จะทำได้ไหมผมก็เป็นเกษตรเคยทำปลูกผักอะไรมาก่อนก็เลยทำตามที่เคยทำมาเลยครับพอทำแล้วก็มันก็ได้ผลนะครับเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็เห็นว่าผักงามได้ผลดีก็เริ่มมีสมาชิกเข้ามาในหมู่บ้านเราก็ มาสมัครกันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆครับ
โอ้มีเจ้าหน้าที่เข้ามาชักชวนว่าหลวงพ่ออยากจะช่วยครัวเรือนยากจนเจริญพรอยากจะหาสถานที่เรียกว่าจะได้ที่ไหนดีเขาถามพ่อหลวงพ่อได้บอกว่ามีที่โรงเรียนหลวงพ่อได้บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปคุยกับผอ.เขาโอเคเขาเห็นใจว่าจะมาทำให้หมู่บ้านเรามีอาชีพทำงานหากินทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยยกให้หลวงพ่อผู้ใหญ่บ้านกับเจ้าหน้าที่ที่มอลงมาไปคุยก็เลยได้ไงลูกทีนี้ก็ไอ้ครัวเรือนยากจนเขาก็กลัวไม่มีงานกลัวไม่พอกินก็ไม่ค่อยอยากจะมาไม่อยากมาหลวงพ่อก็เลยประกาศว่าลงมาวัดหน่อยก็เลยอธิบายให้ฟังบางคนก็เห็นด้วยบางคนก็ไม่เห็นด้วยกลัวไม่สำเร็จกลัวไม่ได้กินกลัวไม่พอกินเขากลัวทุนไม่มาหลวงตาก็เลยบอกว่าอะไรอะไรถ้ามันขาดเดี๋ยวจะช่วยเดี๋ยวหลวงพ่อจะอุ้มเองให้ทำกันไปจนมีเงินไม่ให้ยากไม่ต้องไปตกใจถ้าเขาไม่มาเดี๋ยวพ่อไม่เอาคืน ก็เลยมากัน
หน่วยงานของเรานะคะ คือสำนักงานเกษตรอำเภอนามนนะคะกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะเป็นหน่วยงานภาคีนะคะในการเข้าร่วมเป็นคณะทำงานในการขับเคลื่อนโครงการค่ะเราจะมีฐานข้อมูลของเกษตรกรอยู่แล้วและในโครงการแก้จนนะคะเราก็จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาเป้าหมายแล้วเราก็จะลงไปดูว่ากลุ่มเป้าหมายที่ทางมหาวิทยาลัยต้องการมีใครบ้างมีเกณฑ์ยังไงบ้างแล้วเราก็จะเข้าไปส่วนหนึ่งว่าเราสามารถที่จะไปช่วยเขายังไงบ้างชาวบ้านหรือเกษตรกรเนี่ยประกอบอาชีพหลักคือทำข้าวอยู่แล้วเป็นข้าวนาปีจะได้เงินแค่ปีละ1ครั้งทีนี้เราก็เลยมาคิดกันว่ามันจะเป็นโมเดลหรือว่าเป็นพืชชนิดไหนที่จะทำให้เขาเนี่ยมีรายได้ประจำวันมีรายได้เป็นรายสัปดาห์มีรายได้เป็นรายเดือนที่มันเห็นเป็นรูปธรรมอะค่ะก็เลยเกิดเป็นโครงการแก้จนในเรื่องของการปลูกผักก็คือด้วยความที่เราเป็นภาคีเครือข่ายที่มีความรู้ในเรื่องของด้านการเกษตรนะคะเราก็จะนำความรู้ด้านการเกษตรเนี่ยมาอบรมนะคะให้กับชาวบ้านหรือเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการหรือมารวมกลุ่มโดยการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการปลูกวิธีการตากแปลงนะคะวิธีการฆ่าเชื้อแปลงแล้วก็สนับสนุนให้ชาวบ้านเนี่ยทำการเกษตรแบบปลอดภัยแล้วก็ให้เกษตรกรเนี่ยสมัครเข้าร่วมโครงการผักอินทรีย์แล้วเขาก็จะได้ใบรับรองมาตรฐานอินทรีย์แล้วผักเขาเนี่ยมันก็จะมีคุณภาพสามารถที่จะส่งขายตามห้างหรือตามบริษัทที่เขารับซื้อผักได้
พลิกดินแล้งเป็นความอุดมสมบูรณ์ พลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ฟังแล้วไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ ว่าอาชีพง่ายๆอย่างการปลูกผักจะสามารถช่วยสร้างงาน สร้างรายได้ และก็ยกระดับคุณภาพชีวิตคนจนให้ดีขึ้นได้จริง เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกับนักวิจัยกันว่า เขาคิดโครงการง่ายๆ ให้ออกมาเจ๋งแบบนี้ได้ยังไง ห้ามพลาดนะครับ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการคนหัวกะทิ ช่วงนี้เราจะมาฟังแนวคิดจากนักวิจัยกันครับว่ากว่าจะมาเป็นโครงการปลูกผักที่นำมาเป็นโมเดลแก้จนในวันนี้ เปลี่ยนปัญหาให้กลายเป็นรอยยิ้มของชาวบ้าน พวกเขาต้องผ่านอะไรมาบ้าง ภายใต้โมเดลกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง
จังหวัดกาฬสินธุ์ก็เป็นจังหวัดที่ค่อนข้างมีปัญหาในการที่ใช้ข้อมูลตัวเลขของคนจนที่ถูกต้องและแม่นยำเราเองก็ได้รับงบประมาณจากบพท.ก็มาทำการสอบทวนประกอบกับจังหวัดกาฬสินธุ์เองก็ต้องการที่จะเป็นโครงการคนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังก็พยายามที่จะค้นหาคนจนที่ตกสำรวจไม่สามารถเข้ามาในระบบได้เลยก็ขาดการดูแลช่วยเหลือทางมหาลัยก็ได้ดำเนินการปูพรมทางจังหวัด 18 อำเภอ 135 ตำบลเราก็สำรวจครบในเวลา 1 ปีแล้วก็ทำระบบ KHM ซึ่งเป็นระบบดิจิทัลแพลตฟอร์มที่ใช้สำหรับติดตามตรวจสอบหรือใช้เพื่อการตัดสินใจปีต่อมาเราก็ทำซ้ำเพื่อตรวจสอบหาความแม่นยำผมค่อนข้างมั่นใจว่ามหาลัยกาฬสินธุ์นี้ค่อนข้างที่จะทำข้อมูลเรื่องนี้ได้แทบจะไม่ตกหล่นเราก็แบ่งคนออกมาเป็นกลุ่มทั้งอยู่ลำบากอยู่ยากอยู่ได้แล้วก็อยู่ดีเพื่อให้การช่วยเหลือจะได้มีความชัดเจนขึ้นส่วนมีคนกลุ่มหนึ่งที่เราบอกว่าเขาควรจะได้รับการดูแลตัวเขาเองเขาขาดโอกาสอะไรเขามีปัญหาตรงไหนทำไมเขาจึงเดินด้วยตัวเองไม่ได้ปรากฏว่าเขาก็ขาดทรัพยากรหลายอย่างขาดความรู้ขาดที่ดินทำกินเมื่อเราได้ข้อมูลอย่างนี้แล้วต่อมาทางมหาลัยก็ได้ดำเนินการหาวิธีการที่จะแก้ปัญหากลุ่มคนจนกลุ่มนี้เราก็เกิดโครงการปลูกผักอำเภอนาบนที่ดินทำกินไม่มีก็ไปขอจากโรงเรียนและแบ่งแปลงให้เขาทำอันนี้ก็จะช่วยให้เกิดกระบวนการที่เรียกว่ามีรายได้ที่จะอยู่ได้แต่ละวันแล้วเราก็พยายามยกระดับให้เขามีรายได้ต่อเดือนแล้วก็มีรายได้มากขึ้นตามลำดับ
กาฬสินธุ์ Happiness Model เนี่ยเป็นนโยบายของจังหวัดเขาเรียกว่าคนกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังโดยการนำข้อมูลจาก TPMAP ที่ประเทศไทยได้ทำการสำรวจเรามาค้นหาสอบทานครัวเรือนยากจนเมื่อเราค้นหาครัวเรือนยากจนในกลุ่มเป้าหมายเราก็จะนำข้อมูลเหล่านี้ครับมาสู่ในระบบของ KHM หรือว่ากาฬสินธุ์ Happiness Model เพื่อที่จะวิเคราะห์ว่าศักยภาพหรือว่าความสามารถเขาในแต่ละฐานทุนเนี่ยเขาเป็นอย่างไรเพื่อที่เราจะไปช่วยเหลือหรือเราจะไปยกระดับความสามารถเขาให้สามารถที่จะดำรงชีพได้ KHM นะครับมีฟังก์ชันการทำงานเนี่ยประกอบด้วย1ก็คือระบบบันทึกข้อมูลแก้ไข ค้นหาครัวเรือนยากจน เมื่อเราบันทึกครัวเรือนยากจนเสร็จปั๊บมันก็จะมีระบบที่ 2 เรียกว่าระบบวิเคราะห์ฐานทุน 5 ด้าน ก็จะประกอบด้วยทุนมนุษย์ ทุนทางกายภาพ ทุนทางด้านเศรษฐกิจ ทุนทางด้านสิ่งแวดล้อม และก็ทุนทางด้านสังคม เมื่อเราวิเคราะห์ระบบฐานทุน 5 ด้าน เราก็จะเห็นศักยภาพของครัวเรือนเหล่านั้นว่าความสามารถเขาหรือว่าศักยภาพเขาในแต่ละด้านเป็นอย่างไร อันที่ 3 ก็คือระบบวิเคราะห์ระดับความยากจนของครัวเรือนครับในระดับการวัดเราจะมีทั้งหมดอยู่ 4 ระดับก็คืออยู่ได้ อยู่ดี อยู่ยาก อยู่ลำบาก ดังนั้นเมื่อเรามีทั้งหมดอยู่ 4 ระดับ เราก็จะมาดูว่าในครัวเรือนที่อยู่ในเส้นสีแดงนะครับ เส้นสีแดงก็คือในอยู่ลำบากกับอยู่ยาก เราจะมีวิธีการช่วยเหลือเขายังไง จุดเด่นของกาฬสินธุ์ Happiness Model ก็คือว่านอกเหนือจากฐานครัวเรือนยากจนใน TB Map เรายังมีฐานครัวเรือนยากจนที่เป็น 20% ล่าง ที่เขาไม่มีโอกาสที่จะเข้าไปสู่ในระบบของภาครัฐ ในกาฬสินธุ์ Happiness Model นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความยั่งยืนก็คือการใช้ระบบของข้อมูล เพื่อที่จะเอาไปใช้ในการส่งเสริม ในเรื่องของการจัดกิจกรรม หรือว่ากำหนดยุทธศาสตร์ของในระดับหน่วยงานของภาครัฐ ภาคเอกชน เพื่อที่จะช่วยเหลือครัวเรือนเหล่านั้น นั้นครัวเรือนเหล่านั้นเมื่อได้รับการช่วยเหลือหรือยกระดับความสามารถก็สามารถที่จะขจัดความยากจนของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยให้มันเกิดความยั่งยืนได้ครับผม
จะเห็นได้ว่าโครงการปลูกผักแก้จนภายใต้โมเดลกาฬสินธุ์ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนี้ ประสบความสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือกันของภาคีเครือข่ายหลายภาคส่วน ที่มีเป้าหมายมุ่งแก้ปัญหาความยากจน ลดความเหลื่อมล้ำ และยกระดับฐานราก คืนน้ำคืนความสุขให้คนกาฬสินธุ์อย่างแท้จริง นอกจากนี้ทางโครงการวิจัยยังต่อยอดโครงการโดยการส่งเสริม ยกระดับคุณภาพชีวิตของชาวบ้าน พัฒนาอย่างยั่งยืน ช่วงหน้าเราจะไปดูกันว่าจากโครงการวิจัยนี้จะสามารถแก้จนให้ชาวบ้านสามารถปลดหนี้และลืมตาอ้าปากได้จริงหรือไม่ คุณภาพชีวิตของพวกเขาเป็นอย่างไร ติดตามกันต่อช่วงหน้านะครับ ช่วงที่แล้วเรารู้ถึงที่มาที่ไปของโครงการแล้ว แต่จะบอกว่าการที่จะนำโครงการปลูกผักแก้จนนี้ไปบอกชาวบ้าน และก็ยืนยันว่าการปลูกผักสามารถสร้างรายได้อย่างยั่งยืนให้ชาวบ้าน ที่อยู่กับภัยแล้งมาจนชินนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ต้องอาศัยหลายปัจจัยเข้ามาเกี่ยวข้อง โดยเฉพาะการได้รับความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายทั้งภาคราชการ เอกชนที่ต้องมุ่งมั่นกับการแก้ปัญหาอย่างจริงจัง รวมทั้งประชาชนในพื้นที่ต้องเชื่อมั่นในองค์กรที่เข้ามาดูแลและก็เปิดใจนำองค์ความรู้ต่างๆที่ได้รับไปใช้ประโยชน์ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจในการยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเองให้ได้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันต่อเลยนะครับ
แต่ก่อนเราก็ทำจะไปขายเองเป็นหลักไปขายตลาดเช้าเนี่ยผมก็เลยมานั่งคุยว่าถ้าเราจะไปขายตลาดเช้าอย่างเงี้ยมันก็ต้องเสียเวลาตื่นแต่เช้าแต่เวลาการพักผ่อนก็จะน้อยลงทำอย่างไรเราจะไม่ต้องไปขายเองแต่เราอาจจะได้ราคาน้อยลงมาหน่อยแต่ว่าเราจะได้เวลาเพิ่มขึ้นก็เลยว่าจะหาบริษัทซึ่งมารับมาซื้อให้กับสมาชิกซึ่งสมาชิกไม่จำเป็นต้องไปขายที่ตลาดแล้วแล้วอาจเอาผู้ซื้อเนี่ยมาหาเราเลยก็จะมีของคิงวิทที่วิ่งมารับผลผลิตอยู่ที่สวนเราแล้วแม่ค้าในตลาดเขาเริ่มรู้ว่าเราทำผักอยู่ประจำแล้วเนี่ยเขาอยากได้อะไรเนี่ยเขาจะมาซื้อที่นี่เลยอันนี้คือความสะดวกและที่เราได้กลับคืนกลับมาหลังจากที่มีแม่ค้าที่มารับแล้วเราจะมีผลผลิตที่ตกเกรดลงมาถ้าเราจะไปทิ้งเฉยๆเนี่ยมันก็จะเสียดายเราก็เลยมามองว่าถ้าเรามาแปรรูปเป็นการถนอมอาหารแล้วมาเพิ่มมูลค่าในตัวนี้ส่วนหนึ่งเราก็เลยมองกันที่การแปรรูปก็จะอาจจะมีเช่นผักดองมะม่วงดองไข่เค็มผลิตภัณฑ์ที่ออกมาจากกลุ่มเนี่ยเรามีการคุยกันและปรึกษากันว่าเราจะทำอะไรมั่งหลังจากคิดได้แล้วเราก็เลยไปปรึกษากับทางมหาลัยว่ากลุ่มมีความคิดอย่างนี้แหละซึ่งมหาลัยก็ให้คำตอบมาว่าดีและก็พร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องอุปกรณ์ต่างๆที่จะลงมา support ให้กับทางกลุ่มครับ
ในโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดกาฬสินธุ์เนี่ยเราได้ดำเนินการมาค่อนข้างนานหลายปีแล้วเราเห็นช่องว่างอันหนึ่งว่าคนจนเวลาเขาอยู่มารวมกลุ่มแล้วทำประกอบอาชีพเนี่ยนะครับการบริหารจัดการกลุ่มของเขาค่อนข้างมีปัญหาเนาะก็เลยได้ชักชวนเขาให้มาช่วยเป็นกลไกสำคัญแก้ไขปัญหาความยากจนของจังหวัดกาฬสินธุ์ร่วมกันก็จะมีทั้งวิสาหกิจชุมชนมันมีทั้งบริษัทมันมีทั้งห้างหุ้นส่วนนะเข้ามาอยากบ่มเพาะเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมเพราะฉะนั้นทีมนักวิจัยก็จึงเข้าไปช่วยเขียนแผนการดำเนินงานก็ไปคุยกับเขาแล้วบอกว่าเนี่ยมีครัวเรือนยากจนเข้าไปอยู่ในแผนหน่อยจะเอาอยู่ตรงไหนก็ได้เขาอยากเป็น SE ก็คืออยากเป็นวิสาหกิจเพื่อสังคมอาจารย์ก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นรับซื้อผลผลิตจากครัวเรือนยากจนหน่อยไหม 3-4 ครัวเรือนหรือ5ครัวเรือน10ครัวเรือนแต่แล้วแต่กำลังโครงการวิจัยก็ไปพัฒนาทักษะในการปลูกต้องปลูกแบบนี้นะแล้วก็ส่งขายให้กับห้างหุ้นส่วนลักษณะจะประมาณนี้ครับเพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เขามีวิธีการทำงานแบบนี้จากเดิมที่เขาไม่มีวิสาหกิจก็ยินดีนะครับเพราะอย่างไรก็แล้วแต่เขาก็คือคนในชุมชนเดียวกันนั่นเองนะครับเขาก็ทำให้ครัวเรือนยากจนนั้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้นและเขาก็ยังได้ขึ้นทะเบียนเป็น Pre-SE นะกลุ่มกิจการเพื่อสังคม
ส่วนเรื่องการทำบัญชีครัวเรือนเราก็จะเน้นให้สมาชิกทุกคนเนี่ยต้องทำบัญชีครัวเรือนและบัญชีต้นทุนการผลิตของพืชแต่ละชนิดซึ่งเราจะมีการทำกันทุกรอบบัญชีประมาณว่า1เดือนเนี่ยเราจะมีการติดตามซึ่งตัวผมก็จะเป็นครูบัญชีของอำเภอสามนซึ่งหลังจากที่เราแนะนำให้เขาทำบัญชีเขาจะได้รู้ต้นทุนจริงๆว่าจะลดส่วนไหนที่เพิ่มส่วนไหนไหมครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการประสบความสำเร็จอย่างดีทำให้ไทยบ้านเรารู้จักการทำบัญชีมากขึ้นครับ
ทำยังไงเราถึงจะมีรายได้ให้กับเกษตรกรต่อวันต่ออาทิตย์แล้วก็ต่อเดือนนะคะแล้วก็คือนี่คือจุดเริ่มต้นของเราที่ว่าถ้าเราไม่ทำแล้วก็ไม่วางแผนให้เกษตรเขาก็เหมือนกับว่าเขาต้องปลูกไปเรื่อยๆนะคะเราก็เลยมาวางแผนให้ก็ตอนนั้นนะคะก็คือเราจะมาวางแผนเรื่องการปลูกแล้วก็ในส่วนที่ทำยังไงให้แปลงผักหรือว่าผักชนิดนี้ได้มีปริมาณที่เพิ่มขึ้นผักตัวนี้ใช้เวลาเท่าไหร่แล้วเราจะส่งออกนะเราจะส่งออกวันไหนเราก็จะมีแผนการลงบัญชีไว้นะคะแล้วก็จะให้เกษตรกรเนี่ยทำตามแผนเราประโยชน์ในการวางแผนนะคะก็คือเราได้สิ่งที่คงที่จำนวนผักจำนวนออเดอร์ได้มาตรฐานแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคของเราเนี่ยได้กินดีเป็นผักที่ปลอดภัย
พอเราเริ่มได้ผลผลิตพอขายได้เนาะเราก็เลยจัดตั้งออมทรัพย์เพื่อการผลิตขึ้นมาครับตอนนี้มีสมาชิกอยู่แล้วประมาณ80กว่ารายครับเราตั้งให้ออมเดือนละ20 บาทคือถือเป็นหุ้นละ20 บาทกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตของเราเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่ออนาคตจะมีเงินพัฒนากลุ่มต่อไปหรือว่าเอาไว้ให้กลุ่มกู้ยืมเนาะ